ลื่นมากอะตรงเนี้ย ตึ๊ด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  เบรกไม่อยู่
เล่นได้เนี่ยสปาดีๆเลยเนี่ย
อ่ะลงไปสิลงไปเลย
ไม่มีเสื้อเป็นลูกเป็นลูกแบบตก
โหสวยมากเลยอ่ะ
นะสปาเลยนะเนี่ย
รอยเท้าช้างเหรอคะ เออน่าจะใช่นะ เป็นรอยขึ้นไปถึงข้างบนนู่นเลย
เราเดินมาข้างหน้าแล้วก็ชัน ฝั่งนี้เป็น ทางชันอีกฝั่งหนึ่งเป็นทางตาลจะมีรอยเท้าช้างแล้วก็
มีขี้ช้างด้วย
ขี้ช้างครับ
นี่ไงคะรอยเท้ามัน
มีรอยเท้าครับ
มาเริ่มเทิมมันเดินเข้าไปข้างบนเนี่ยิค่ะ
เราก็จะเด นไปตรงนี้ครับ ขึ้นไปตรงเนินสูงเนี่ย โอ้โหป่ารกขนาดนี้ช้างเดิน
เราจะเดินตามมันไปไหมคะ
ไม่ละครับ <laughs>
เราจะได้ดูว่ามันเดินไปไหน
เห็นช้างขี้อย่าขี้ตามช้างดูก่อนขี้ช้างซะก่อนพอถึงบอกอย่าขี้ตามนี่โอ้โหได้ขนาดนี้หน้ามืดเลยเนี่ย โอ้ยนี่สวย แจงดูดิ
เป็นซุ้มเลยสวยมาก
เออเป็นซุ้มเลยอ่ะ สวยมาก
ช่วงนี้เดินยากกันหน่อยค่ะทางมันแคบแล้วก็ พื้นลื่น
ระวังจระเข้ครับ
ระวังจระเข้ แล้วเราจะระวังยังไงอะ
นี่ไงจะระวังไงวะเนี่ย
อุ๊ย ตกใจเลย
อะไร
ได้ยินเสียงปุ๊บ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 
ระวังจระเข้นะครับ ดึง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 
เห็นไหม
ไม่มีอะไร ทางมา
น้ำตกเหวสุวัต
สะพานธรรมชาติ
ไปก่อนไหม ต้องขึ้นไปก่อน
เดินระวังนะ
โอ้
ป้าไหวแดงหิ้วกระติกน้ำให้ป้าเขาด้วย ป้ามากระติกน้ำ
ทำไมไม่ขึ้นมาตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็เดินวนมาด้านเนี้ย เนี่ย
<laughs> เอ้า ก็ไม่รู้เหรอเราชื่อขบวนการคนโง่อะ
นี่ไงขึ้นมาด้านเนี้ย
แล้วมันพยายามมากเลยครับ เข้าไปแล้วตัวนึง
โอ้โหแฉะมากเลยค่ะพี่โจ้ โอกาสที่จะลื่นสูงมาก ดูทางซะก่อนปึ๊บ จะลื่นไม่ลื่น อย่า ถอยมาหน่อย ถึงแล้ว น้ำตก เหวสุวัต
ในที่สุด
ในที่สุดก็ถึงสักที
ในที่สุดก็ถึงแล้ว
กี่กิโลนะคะที่เราเดินมา
ไม่น่าถึงสามนะ เพราะว่าเราเดินมาชั่วโมงกว่าๆเอง ใช่ป่ะ ชั่วโมงหรือสอง
เห็นคุณบอกสามกิโล
ไม่ถึงหรอก ถ้าสามกิโลก็ต้องเกือบสามชั่วโมงอะถ้าเดินนะ ครับคุณแหลม เห็นแล้วภาพ เกาะเต็มหัวใจเลย
<laughs> มาถึงทุกคนก็ต้องสำรวจขาก่อน ทากเทิกเต็มเลย
อ่าเฮียชัยอะ
ป้าเขียวเกาะเต็มขาเหรอป้าเขียว
นี่ก็เป็นการสำรวจนะครับ
สายตัว
โดนไปคนละกี่ตัวก็ว่ากันไป โดนไหมต้น
โดนครับพี่
โดนนะ
โดนเลยเก็บไว้แต่ว่าเก็บไว้นี่นะ
ป้าเขียว
สิบกว่าตัวเลย
สิบกว่าตัวเลยโหเนื้อเนื้อหวานนะเนี่ย
เห็นเลยป้าเขียว
เลือดหวานเนี่ย
อยู่ในนั้นใช่ไหม
มีใครโดนไปหนึ่งตัว ถุงเท้าลูกเสือช่วยชีวิตไม่ได้แล้ว เลือดไหลไม่หยุด
เครียดเลยอยู่ในนี้โตเป็นเรื่องเลยแม่งกัดแบบ คิดว่ามันน่าจะกัดตั้งแต่ตอนที่มันไม่ใหญ่แล้วมันใหญ่มากอ่ะหนูแบบ
ทริปหน้านะเฮียชัยเอาอีก ไม่เอาเลยเหรอ <laughs>
นี่นี่นี่
ประสบการณ์ชีวิต
เดินไปเดินมาเครียด หลอนเลย หลอนเลย
นี่เราอุ่นข้าวกลางวัน อีกรอบ
แกงที่แกงไอ้นี่พี่ แกงดนตรีไทยนี่ แข้งเราสิ
อ๋อเหรอลุงลุงพวกเนี้ยเหรอ
เราเดินมาดูน้ำตกเหวสุวัตกันนะคะ
เนี่ยไม่ลงไป
เฮียชัยไม่ยอมมา
ฮะ อะไรเกียร์ชัยไม่ยอมลงมา
เลือดไหลจะหมดขาแล้ว
ขึ้นไปจะตายเลือดไหลหมดตัว
โดนทากโดนทากกัดเลือดไหลจะหมดขาแล้ว
สวยมากๆเลยครับ เพราะว่าน้ำน้ำน้ำเยอะ
มันเพราะว่าผมตกไว้ก่อนมีน้ำอยู่ข้างหลัง
ก็ออกมาตามสายเลย
ผมไม่ได้ตกไปก่อนเลย เออมีช่วงที่ไม่มีน้ำหลักเลย